สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มาเบิ่งครับมื้อนี้ โอ้เสียงบดีบันไดพี่น้องเป็นหวัดครับ ตัวนี้เป็น ตอร์ปิโดนะครับฝั่งนี้แถวแรกนะครับ แถวนี้อันเบิ่งย้อนแสงสิบ่เห็นใบพี่น้องเห็นแต่หน่วย ตัวนี้สอดมาแต่ไสบ่เนี่ยครับเนี่ย สอดมาน้ำหยังบ่นี่ มาน้ำพันตอร์ปิโดนี่แหละผมว่า สีเหลืองบ่มันแม่พันธุ์มันบ่ครับ นี่ครับ หน่วยกำลัง หมูเป็นก้อนกะ2 โลกว่าครับ2 โลกว่า โอ้ที่มันเป็นก้อนนะครับ2 โลกว่านะครับ นี่เป็น2 โลกว่า เป็น3 โลก็มีนะครับ หมูน้อยๆนี่บ่ทันนะครับนี่ ใบเขาก็บ่ค่อยดีครับ เพราะว่าผมหยุด ฉีดยาแล้วนะครับ หยุดตั้งแต่พุ่นเลยพี่น้องตั้งแต่วันที่ 18 นะครับเศร้าขีดเลย กาว่าแบบ ปลอดสารสุดๆเลยนะครับ นี่ ต่อไปดูนะครับนี่2 โล 2 โล 3 โลแล้วนะครับขึ้น นี่ครับผม ไปดูสีส้ม King Orange นะครับซื้อมัน โอ้เหลียวบ่เห็นบ่ค่อยเห็นดอกพี่น้องมันย้อนแสง อันนี้ครับหน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ที่เห็นเป็นก้อนนะครับ วาง3 โลนี่ครับ3 โลผมก็สิบ่ใหญ่ปานใดแต่มันหนัก นี่หน่วยยังไปดีครับยังบ่ดำนะครับ ปกติมันต้องขึ้นหน่วยดำนะอันนี้มันไล่ๆอยู่นะครับ หน่วยมันยังไล่ๆอยู่ครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ เบิ่งไปก่อนนะครับวันนี้ประมาณวันที่5นะครับ นี่ก็ยังขยายไปเรื่อยนะครับนี่เบิ่ง ว่ามันขยายบ่ครับ นี่ถ้าหน่วยมันบ่สมบูรณ์แล้วมันขยายมานะครับมันจะแตกอย่างนี้นะ นี่ดาก <coughs> มันบ่เต็มนะครับนี่ ตัวนี้ดากบ่เต็มปุ๊บพอขยายนี่ ขยายมันสิแตกนะครับ เดี๋ยวให้มันใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวนั้นเถาบ่ดีครับเถาบ่ดีซุ่ม ติด2 หน่วยอาจสิ แบบเหี่ยวๆไปเลยนะครับถ้ามันติด2 หน่วย พวกนี้ก็ติดที่หลังเขา ขึ้น2 โล 3 โลครับ ขึ้นอยู่ประมาณนี้อยู่ตอนนี้ ก็อีกหลายมื้อครับเป็น10 มื้อ รอเบิ่งไปก่อนครับอาจสิขึ้นอีกครับ แตงเหลืองอยู่ประมาณโลครึ่งนะครับเนี่ย หน่วยใหญ่มันนะครับ โลครึ่ง2 โลได้นะครับ ต่อไปโดมันส่งบ่ใหญ่ครับพี่น้อง 2-3 โลนี่มันส่งบ่ใหญ่ นี่ครับผม สีเหลืองนะครับ สีเหลืองนะครับ หน่วยกับบ่ได้งามครับหน่วยบ่ได้งามนะครับ เป็นออดปอดแอดแปดพี่น้อง บักน้ำโตก็มี ขัดบ่ทันนะครับขัดบ่ทันผู้เดียว ขึ้นน้ำมาใหม่นะครับ ผมขัดบ่ทันนะครับ ก็เลยได้ กลมๆดากคอดๆนะครับดากคอดๆหมูในงามก็งามอยู่ครับ ผมมักแต่สีมันนี่แหละครับ มักแต่สีมันนะครับ หมูนี่ยังอีกหลายมือครับสุดท้ายหมูเลยนี่ ประมาณวันที่12นะครับ ดากคอดๆนะครับนี่ถ้าได้ส่งนี่ก็งามครับพี่น้อง ได้ส่งนี่นะครับ ส่งนี่จะงามนะครับ ส่งงามๆก็หลายอยู่ครับส่งงามครับผม หมูที่ ตรงนี้ก็มันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะครับตรงที่ใบมัน ถือ เพลี้ยไฟถือ เป็นโรคไวรัสหยังก็แล้วแต่นะครับ ตรงใดที่มันบ่ได้เราก็ต้องปล่อยมันไปนะครับอย่าไป สนใจกับมันหลาย เอาหมูที่เหลือครับผมหมูที่เหลือนี่ ส่งใบมันดีครับมันสีใหญ่ครับผม ส่งใบมันดีนะครับ <coughs> ส่งใบมันยังดีนะครับ นี่ครับ ก็เอาว่า2 โล 3 โลก็โอเคนะครับผม บ่ต้องเอาใหญ่หลาย อยากได้ใหญ่เบิดละครับ <laughs> แต่ว่าก็เอาซ้ำนี้ก็พอพี่น้อง อันนี้ปลูกครั้งแรกครับนี่ <laughs> บ่เป็นทาดอกผมว่าแต่ว่าก็ แต่ราคามันดีนะครับซุ่มแตง แปลกๆนี่นะครับ ซุ่มกระป๋องแพงๆ อันนี้ไซส์น้ำผึ้งนะครับ นี่จะตัดก้อนหมูนะครับประมาณวันที่3ที่2ที่3นี่แหละ อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับ จะเพื่อนอยู่3 โลครับหลาย2 โลครึ่ง3 โลนะครับนี่ 4ก็ นิดๆ4ว่าหลายนะครับ อันนี้ก็ยังอีกหลายมือครับ หมู่มันเป็นที่หลังก็บ่ทันใหญ่ปานใดนี่ หรือมันอาจสิติดหลายนะครับ อาจสิติดหลายหน่วย นี่ครับเพิ่น รุ่นนี้ก็2 โลกว่า3 โลแล้วครับเนี่ย นี่ เห็นไหมครับ ผ้ายางสุดเลย นี่ครับ4 โลนี่ อยู่นี่ก็ลดลงมา จากสิบ่ได้ครับพลิกมาได้นะ โอ้จากยอดน้อยๆพี่น้อง เบิ่งที่แรกก็ว่าบ่ได้นะครับ พลิกกลับมาได้ครับพี่น้อง พอดีเป็นหวัดนะครับโอ้เจ็บคอพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับยามมื้อเว้นก็ร้อนหลายครับ ร้อนหลายครับอยู่สารคาม ยามมื้อเว้นนี่ นี่นะครับผม นี่สิอยู่เป็นซุ่มจังซี่นะครับ ก็หลายหน่วยครับหลายหน่วย นี่3 โล 3 โลนะครับ3 โลผืนมัน3 โลหลายนะครับ3 โลหลาย ครับผม เบิ่งให้เบิ่ง นี่4 โลนะครับนี่ อันนี้ติดเนี่ยมันขึ้น แบบแขนงนะครับนี่นะครับ เนี่ยต้นมัน เป็น2 เถานะครับนี่2 เถาใหญ่ๆนะครับนี่มาเรามาออกแขนงนี่นะครับแขนงนี่นะครับนี่หน่วยนี่นะครับ นี่ครับใหญ่ครับใหญ่คือเก่าครับ4 โลนะครับ ขึ้น4 โลนะครับแต่ติดแขนงนะครับ หมูติดเขี้ยหลักอะ ยังบ่ทอมันหน่วยนั่น <laughs> หมูติดเท้าหลักก็ได้ น่าสนใจนะครับผมว่านี่ น่าเอาไปทดลองอีกครั้งนะครับ ถ้ามันดีนะครับ นี่ครับผม นี่ มาเบิ่งเอ็กตาครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเอ็กตากันนะครับ เอ็กตานี่ก็อีกหลายมือกันนะครับ อีก10 กว่ามือครับนี่ก็กำลังขึ้น ตอนนี้พื้นอยู่ที่2 กิโลนะครับ พื้นอยู่2 โลนะครับเนี่ย เฮกตาร์นะครับใบก็ยังเขียวอยู่ครับ ใบยังเขียวอยู่ครับพี่น้องยังไปได้อีกนะครับ ยังไปได้อีกครับนี่ สามนะครับผืน2 โล 3 โล 4 โลก็มีนิด4 โลก็นิดๆครับ <coughs> บ่หลายครับ4 โล เบิ่งทางนี้จะเห็นใบครับพี่น้อง ทันย้อนแสงที่จะเห็นหน่วยครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง แถวพูน ตอนผมหยอดปุ๋ยทีเดียวจบเลยนะครับหยอดปุ๋ยนะครับ หยอดปุ๋ยรอบ เพิ่งหยอดได้5-6 มื้อนะครับก็จบเลยหยอดแต่รอบมันละ ปุ๋ย ทางดินหยอด16ไปเลยนะครับ บ่มีอีกรอบนะครับ <laughs> บ่มี13 13 21แน่นอนครับ จบสุดอย่างแล้ว จบทุกอย่างเลยครับใส่16รอบนี้ เดี๋ยวความหวานเดี๋ยวเรามาเบิ่งครับ ความหวานผมรับประกันอยู่แล้วนะครับ เรื่องหวานแดงนี่รับประกันอยู่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเห็นป่ะครับพี่น้องผม ว่าตอนท้ายแล้วมันเป็น แสงจ้าๆนะครับ แต่อาจเบิ่งในกล่องก็อาจสิเห็นดี มาเบิ่งความหวานกัน นี่ตอนนี้นะครับ ความหวานตอนนี้นะครับฉีดยังไม่แล้วหรอกพี่น้องฉีดไปเมื่อกี้นี่แหละ เลขเครื่องถังครับ ความหวานที่ใส่เป็นตัวนี้ครับ ซุปเปอร์เค ซุปเปอร์เคตัวนี้นะครับความหวานใส่เข้าไปเลยครับ กับนูบาสเปรย์นะครับถ้าบ่มีนูบาก็ ใส่ โบรอนนะครับโบรอน นูบาก็สิเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ บวกกับซุปเปอร์เคนะครับความหวาน แล้วก็ใส่ให้เอ็นเข้าไปน้ำครับขยายไปอีกนะครับ ผมได้ใส่เมื่อกี้ผมเอา นี่เป็นลักนมลูกมา2 กล่อง <laughs> แล้วก็เป็นน้ำมักครับ น้ำมักจุลินทรีย์บ้างครับเนี่ยตัวนี้ แถมมันปุ๋ยก็ใส่เข้าไปเลย เบื้องทางนี้สิเห็นหน่วยนะครับทางนี้ อันเบื้องทางคนสิเห็นใบนะครับ ก็ว่าหลายปานใดครับหน่วย นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ4 โลก็มีเห็นนะครับ3 โลกว่า นี่ครับ สิอยู่จั่งซี้แหละครับแตง ใบเขายังเขียวดีนะครับอีก ใบยังเขียวเข้มครับยังไปได้อีกนะครับพี่น้อง เอาครับ นี่ เดี๋ยวรอเบิ่งไปอีกครับผม จะได้หลายก็ดีนะครับ สิได้เนื้อใหญ่ก็ดีนะครับ ตัวนี้ตัดประมาณ ตามนับมือมันก็วันที่8แล้วครับ ประมาณวันที่8ครับมีดแรก 8 9นะครับ 8 9นะครับมีดแรก อันนี้แปลงมันหน่อยพี่น้องอันนี้มันเลยเป็นหน่วยเบิ่งหน่วย หลายๆหน่วยที่ แปลงมันหน่อยนะครับ หมู่แปลงใหญ่ก็สิเป็นห่างๆไปนะครับ แปลงมันหน่อยนะครับ แปลงมันหน่อยพี่น้อง ครับ เบิ่งในกล่องเป็นหน่วยใหญ่นะครับ ไปเบิ่งของจริงบ่ใหญ่ปานใดนะครับ บ่ใหญ่ปานใดครับ2โล2โลกว่านะครับ2โลกว่า3โลครับ เดี๋ยวถามว่าสรุปมือสุดท้ายนะครับมือ สิเก็บว่าสิได้หน่วยใหญ่ปานใดพี่น้อง ยอดนี่มันตันเบิดแล้วนะครับยอดผมนี่สิดำสิเป็น นี่ยอดสิเป็นประมาณนี้นะครับดำเบิด ยอดสิหยุดเบิดแล้วนะครับ คือเหลือแต่ใบอย่างเดียวครับมาขยายใบนะครับ มาขยายใบด้วยให้เอ็นนะครับ มาขยายหน่วยอีก จริงๆให้เอ็นก็ผลใหญ่ใบสมบูรณ์แล้วครับ แต่ว่าตัวหนามันหลายครับตัวหนามันหลายเป็นตัวให้เอ็นตัวนี้ คือเห็ดให้ใบมันใหญ่นะครับ ใบมันสมบูรณ์ครับกินอาหารได้หลาย เขาฉีดทางใบนะครับ แล้วตัวท้ายนักก็เป็นซุปเปอร์เคนะครับ ตัวนี้สิให้หวานไปนำ แล้วก็ใส่บวกกันไปเลยพี่น้อง นี่ครับ แถวนี้ นี่ผ่ายางเบิดนะครับมีเครื่องเดียว ก็เงี้ยๆครับ2 โลกว่าแล้วครับพี่น้อง ส่งก็ถือว่าดีนะครับส่ง แตงเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ แตงเปอร์เซ็นต์หลายครับผม เนื้อนี่แน่นครับไม่ต้องห่วงครับ ครับมีให้เอ็นตัวนี้นะครับเนื้อแน่นครับไม่ต้องห่วงเลย แตกนิดหน่อยครับ แต่ผมปลูกมาเนี่ยใส่แตกนิดหน่อยมากๆครับ ใส่แตกนิดหน่อยมากครับผม แต่ผมใส่ตัวนี้มา นี่แหละครับ เนี่ยเขาชิ้นแน่นฮะแน่นจัดเลย3 โลกว่านะครับ3 โลกว่า วันนี้ประมาณโลครึ่ง สิปีน2ก็2 โลกว่านะครับ เป็น2 โลสิอยู่ประมาณนี้ครับ2 โล สิบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ตัวนี้ครับมันหนักครับ ตัวนี้หนักครับตัวนี้ บอกเลยว่าหนัก ขายกิโลนี่โอเคครับ ไปขายหน่วยก็ มันส่งสิน้อยกว่าเขาอยู่ผมว่า นี่ครับ3 4นั่นหน่วยใหญ่4 โลนะครับเอาพี่น้องเบิ่งไปก่อนนะครับเบิ่งไปก่อน ยังสรุปบ่ทันได้นะครับ ครับผม เอาครับพี่น้อง เดี๋ยว มาเบิ่งกันไหม ครับอีกจักหามือนะครับ เราจะเบิ่งไปที่ละหามือจังซี่แหละครับ คันใบเขายังดียังเขียวไปต่อได้ ก็สิใหญ่ไปหนานะครับเนี่ย ใบเขายังไปได้นะครับใบเขายังไปได้ นี่ใบบ่เป็นหยัง ครับผมเดี๋ยวฝากเป็น กำลังใจนะครับให้กันนะครับผม ถ่ายทอด วิธีปลูกนะครับ ถ่ายทอด วิธีเฮ็ดต่างๆให้พี่น้อง ได้เบิ่งนะครับเอาไปศึกษานะครับบ่ได้ให้เฮ็ดตามนะครับเอาไปศึกษา เอาไปปรับแก้นะครับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นผมก็สิบอกนะครับ ปัญหา ตั้งแต่การเตรียมแปลงการยกล่องนะครับ คุ้มผ้านะครับเบี้ยนะครับ กาเบี้ยเฮ็ดแบบใดนะครับ ป้องกันแมลงจิ้งหรีดนะครับ นี่คือ ต้องไปศึกษาแล้วปรับเปลี่ยนเอานะครับบ่ได้เฮ็ดตาม ทุกขั้นตอนนะครับผมก็ต้องศึกษาคือกันนะครับ ผมก็เปิดรับความรู้จาก คนอื่นมาคือกันนะครับ คนที่เขาเฮ็ดความสำเร็จแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้กันกันแล้วกันครับ สำหรับมื้อนี้ผมขอ ลาไปก่อนนะครับขอสวัสดีครับ